ฟันล่างจบล่าง งวดนี้ ลุ้นเฮเช่นเดิมครับท่าน นำเสนอเพื่อเป็นหลักการแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย ใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชม ของตัวท่านเอง สวัสดีครับ สวัสดีกันวันจันทร์นะครับที่ 27 แล้ว วันศุกร์นี้เราก็จะรู้ผลสอบแล้ว ว่าจะสอบได้หรือว่าสอบตก คลิปนี้เรามาดู ฟันเลขล่างกันครับ จะได้ชุดไหน เป็นชุดทีเด็ด ฟันล่างลุ้นเฮเช่นเดิม เรามาทบทวนจบกันในคลิปนี้ครับ นี่ครับมาดีล่าง 12 ชน 1902 ชน 1902 เอ้าขออภัยครับ <coughs> ขออภัยเสียงหาย เช้านี้เสียงไม่มาครับ คนมา 1902 ครับ มาดีล่าง 12 มาดีล่าง 34 ชนที่ 2368 2368 แล้วก็เอามาจับคู่กันครับ ก็ชน 2 ตัวเดียว มาในล่างทั้ง 4 สูตรก็ นี่ครับ 2 ชน 4 สูตร แต่ว่า 2 ไม่ได้เด่นอะไร อันนี้เป็นชุดรวมครับ เลขชุด แล้วก็คัดแล้วคัดอีกครับ 0 ตอนนี้ก็ 4 ชุด นี่ครับคัดมาแล้วครับ 0 เหลืออยู่ 06 08 นะครับ 3 ก็ 1393 ส่วน 9 นี่ก็ 5 ชุดเลยครับ 91 92 93 96 98 เรียกว่างวดนี้ 9 บน 9 ล่างครับนี่ครับ อาจารย์ปิชาโจล่างขั้นเทพครับ 0359 ขอบพระคุณท่านด้วยนะครับ เอาเลขมาเทียบ ของท่านนี่ถือว่าสุดยอด ยังไม่หลุดครับ ขั้นเทพจริงๆ และตามด้วยอาจารย์ทองก้อนเพชรสุพรรณ เลขเดียวกันละครับ 9503 เลขเดียวกับอาจารย์ปิชาโจ ชนกันทั้ง 4 ตัวนะครับ เรียกว่าถ้ามาต้องมาด้วยกันนี่ปักหลัก10ล่างครับ3 6 8งวดที่แล้วก็มานะครับแต่ไม่ได้ลงให้ งวดนี้ก็ถือว่าเลขสวย เลข8นี่ก็ มีติดบนล่างเลยครับงวดนี้ นี่ครับได้แล้วครับคัดมาแล้วครับ0ล่าง06 08ครับโอ้โห0880เลขยอดฮิตครับ งวดก่อนก็ดังงวดนี้ก็ดัง ดังขายดีครับงวดนี้ ลอตเตอรี่ขายดีครับ0880จัดได้ให้จัดครับ นี่1ล่างครับ มีอยู่2ชุด1319ไปกลับครับไม่กลับตับแตก1ล่างท่านใดชอบหรือไม่จะมาหรือไม่ครับ คัดมาแล้วครับ นี่9ล่างครับ9ล่างมีอยู่3ชุดนะครับ93 96 98เอาแล้วครับ9889ติดบนล่างเลยครับ เลขพระ เลขกษัตริย์ครับ เรียกว่า ดังจ่ายครึ่งทุกงวดเงียบทุกงวดครับนี่ครับ จัดคู่มาแล้วครับ3คือ31 39 6คือ60 69นะครับ880ลืม89ไปครับ8ต้องมี8998ด้วยครับหรือว่าจะมาตัวนี้ จะมาบนมาร่างเชียวหรือ เห็นหน้าตาไปแล้วครับคัดแล้วคัดอีกครับ เลขดังก็คือ0880ครับ ดังล่างครับ ติดล่างนะครับ9889นี่ติดบนล่างเลยครับ ชนชอบใช้จัดไปลุ้นเฮครับ เทพชัยนักคำนวณจัดให้คัดเด่นรองกันนะครับ บางครั้งบอกว่ามีหลายชุดโอ้โหคัดมาให้เหลือน้อยชุดแล้วครับ ชุดเต็มก็คัดเด่นรองกัน บางทีเลขรองเลขกันอาจจะมาก็ได้ครับ เด่นอาจจะไม่มา ตัวเลขทุกตัวเลขก็ถ้าติดมาก็มีโอกาส ลุ้นเฮทั้งหมดแหละครับ เพียงแต่ว่าเราจะคัดเด่นรองกันในการจัด โอเคขอให้มีโชคมีลาภกันครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับผม